พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
โลภะโกรธหลงโลภโกรธหลง เป็นเรื่องธรรมดาที่รู้กันทั่วไปนั่นเอง แต่ก็ไม่วายตกเป็นทาสให้โลภะให้โลภโกรธหลงบังคับบัญชา ให้ทำพูดคิดผิดผิด ตามชอบใจ มนุษย์ถือกันว่าเป็นผู้มีใจสูง ต้องการความเป็นอิสระอยู่เสมอ เมื่อรู้ว่าตกเป็นทาสของสิ่งใด ต้องพยายามเปลี่ยน ความจากความเป็นทาสของสิ่งนั้นออกไปให้ได้ จงเป็นอิสระเถิดท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย อย่าเป็นอย่างอื่น จงเป็นอิสระ ชายชาติเชื้อหญิงแท้แน่นอนที่สุด อย่าได้มีอะไรมาผูกมัดจิตใจให้หลงไหลชายชอนเกินกว่าสมควร ถ้าถือว่าโลภโกรธหลงไม่ใช่เรื่อง ของตนธรรมดาสามัญ เป็นเรื่องของคนชั้นพิเศษ เช่น พระอริยะมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ก็ควรคิดว่าพระอริยะนั้น แต่ก่อนก็เป็นคนธรรมดาสามัญ เช่นพวกเรา แม่ชื่อ แม่เมื่อละกิเลสได้ก็กลายเป็นบุคคลพิเศษ แม้ว่าละกิเลสได้ก็กลายเป็นคนพิเศษ ที่โลกเคารพนับถือ ความจริงใจนั้น
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง